วันนี้เรามา ลงเบ็ดกันนะครับ ตกเบ็ดกันนะครับวันนี้
ขอแต้มเดียวพอ
ครูทีมบอกขอแต้มเดียวครับ
ปกติไม่เคยได้เลยเลย <laughs> นี่ขอแต้ม
ไม่เคยได้ครับวันนี้ เหยื่อไส้เดือนครับไส้เดือน ขุดสดๆมา จากนี้ห่างหายกันไม่นานนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ ไม่ผิดหวัง
นี่
นี่ เนี่ย
เยอะ
เกี่ยวเหยื่อครับ
ทำบุญหน่อย
อืม เกี่ยวเหยื่อครับในพาเริ่มเกี่ยวเหยื่อแล้วครับ
ลักษณะนี้
อืมลักษณะนี้ครับ
โอ้ยนักเลงก้อนมาแล้ววะ โอ้ยเสียวมันเป็ดไม้จิ้มฟันหัก
อืม เตรียมแล้วครับ
เฮ้ยบอกใครเนี่ยมึงมาขโมยตกปลาเขาเนี่ย
บอกผมเอง
อ๋อก็จะขโมย
อืม ครับ
มีแต่ต้นมะพร้าว
ลงไปแล้วครับ ธรรมชาติครับแถวนี้ปึ๊บ ตกแล้วครับ บอกปลาดุ เฮ้ยติดแล้ว ตกแล้วตกแล้ว ปลาตกแล้วครับอืดวันนี้ได้เร็วเลยครับพี่น้องไปพังเลย
ที่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เขาบอกตัวใหญ่
หลุดไปแล้วมั้ง อยู่
เอาละครับ วันนี้สายจะไม่ผิดหวังครับพี่น้อง
ถวาย
สวายนะครับ อือหือ
เป็นไงหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องสวายครับ
ไม่ผิดหวัง
อืม
ตัวเท่าฝาบ้าน
ตัวฝาบ้าน
Oh no!
นี่จะปลดนะครับตัวไม่ใหญ่มากเราจะปลดคืนธรรมชาติไปนะครับ บ่อครับเจ้าของให้มาตกครับ
นี่เลี้ยงปลาหรือจะเอาปลามากินกันแน่เนี่ย
เลี้ยงสิ เลี้ยงสิ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ตกดูมันไง นี่ท่านผู้ชมนะครับแฟนอาร์เซนอล อันนี้เอเวอร์ตัน
นี่เห็นตัวไส้เดือน
ตกปลานะครับ
ทำไมต้องใส่ด้วยวีโอกันอยู่ ได้เห็นเดนนี่แล้วน่าจะมี จับได้ตัว
เอ้ยมันก็อ้วนดีนะสวาย
อือ
นั่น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 
มาแล้ว
ตาขวาหรือปลาที่ไอ้อันนั้นมาขยับ
ไผ่พังเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ปลาอะไรจะมา
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวถ้าเกิด
ไปแล้วจ้า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ได้ปลาเฉลยนี่
เอ้ยต้องรีบวัดเดี๋ยวแม่งแดกลึก
อืม ตุกๆแล้วน่ะ ไผ่พังเลย
ยังยัง
รอให้มันกระทุ้งก่อนดิ
เออเออ
ตะกี้จะเห็นกระทุ้งเป็นมือมือไม่เห็นจับ
เออเออเออ เออเออตามนั้นตามนั้น
เฮ้ย แอบตกบ่อยปะเนี่ย
ไม่ ก็เดี๋ยวเคยไปดูในโทรศัพท์มาได้ครับ
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ
ไปใช่ครับไปใช่ครับไปใช่ครับไปใช่
จระเม็ดด้วย
เอาละครับน่าจะเป็นปลาจะเม็ดครับ
ครับ ใช่ครับ
พ่อเขาบอก
อ่าฮะดูรอกฟังเสียงรอก
ฟังเสียงรอก
รอกหวานหวานเหลือเกิน
รอกหวานเหลือเกินครับพี่น้องครับวันนี้เรามาได้แล้วครับไม่ผิดหวังครับวันนี้
อือหือ
ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวว่าปลาฉลามแน่นอน
อือหือ
บางคนก็ว่าปลาฉลามครับ ยังเยอะอยู่ครับ
ฉลามยักษ์ ปลาฉลามยักษ์
อืม
เอายากครับตัวมันใหญ่มาก
โหใหญ่แรงดีมากเลยอือหือ
เมื่อไหร่แค่ไหนกันเทียว่าเดี๋ยวก็แต่ได้หมด
โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยหลุด
ดิ้น
ตะกี้ตะกี้ตะกี้พุ่งมาเต็มเต็มเลย
ปะวะ เรียบร้อยครับ อยู่
อือหือ
อ่าฮะเห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
เออเห็นตัวแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นตัวยังครับ
สูบหน่อยโอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้โห
อืม อี พี นี้พี่น้องไม่ผิดหวังกันนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แต่เจ้าของบ่อจะมาหรือยังผมไม่รู้ เฮ้ย
อื้อหือ
น่าจะไซส์หลายโลอยู่ครับ
เดี๋ยวว่าถ้าขนาดนี้ไปชนแน่นอนเลย
อื้อหื
อื้อหือดูดึงรอก
อยากมากครับ
อือหือต้นมะพร้าวใครเนี่ย
ของเจ้าของบ่อ <laughs> หวงด้วย
เฮ้ย
นี่ไงทำแบบนี้เลย
เฮ้ย งานเข้าแล้ว
ทำแบบนี้
แม่งบินไม่มาด้วย
แล้วก็หักขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
ตัวมันใหญ่แรงเยอะ
หักขึ้นมาได้
เป็นโลอะ
อืม
จะได้ไหม
เห็นนะครับติดแล้วครับติดหญ้าแล้วครับ
นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นปลาอยู่ตรงนั้น
ติดแล้วเฮ้ย อาหายดิดมาแล้ว
นะครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เน้นๆเลยครับ อือหือ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อือหือ
โอ้โหดิ้นครับดิ้นครับ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เสร็จแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยพัน
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยทำไมปากเป็นงั้นล่ะ
มันกินเก่งมั้ง
Okay.
เฮ้ยมันไม่ใช่
อะไรมันติด
Okay.
แล้วพันอะไรเนี่ย นี่พิรันย่า
อันย่า
อืม จระเม็ดครับ
คนบ้าเลยเลี้ยงปลาเป็นอันย่า
อือหือ ตัวนี้ใหญ่ครับสองโล
ไอ้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
เอาไปเนี่ย
ไอ้ปลาเล็บปลาเล็บปลาเล็บ
ไม่เอาได้ปล่อยเฮ้ยทำไมปากได้ท้อง <laughs> โอ้ยตาบอดไหมเนี่ย
ครับ ไม่บอด จระเม็ดนะครับ วันนี้นายพาเราไม่พลาดเลยครับ
หูตัวยังได้อะ
อืม
โอ้โหไส้เดือนกำลังเล่นอยู่
ปล่อยได้ไงเนี่ย
ครับได้แล้วครับ
ไส้เดือนมี
ตะกัวหนักกว่าตัวนี้ตะกัวหนักกว่าครับ
ตอนนี้ดึงอีกแล้วครับ
เฮ้ยปลาอะไรวะ
อันนี้
อ้าว <laughs> แดกเลยครับอย่างนี้ปลาช่อน
โอ
ได้้ไปช่อน
ได้แล้วครับปลาคอครับปลาคอปลาช่อนครับ ตัวนี้น่าจะ
หนึ่งแต้มเดี๋ยวนี้โดนแดก
แหลมแหลมนี่หนึ่งแต้ม
โอ
เอ้อถ่ายรูปหน่อยครับ
ย อืม
โอเคครับอืม
<laughs>
กดติดตามเรานะครับสอปนังโกตอนต่อไปครับ
จัดให้
ทีวีนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
อืมใช่
ฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ
<laughs>